โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันแล้วนะครับโอเควันนี้ก็อยู่ในช่วงรีวิวนะครับเป็นช่วงใหม่ของช่องเรานะครับก็ไม่ได้อยู่ใน เกม Apex นะครับก็อยู่ในช่วงการ unbox ของใหม่นะครับก็ผมได้สั่งของตัวทาง NUBWO M23 เป็นไมค์ คอนเดนเซอร์นะครับโอเค เรามา unbox กันดีกว่าข้างในมันมีอะไรบ้างครับผมก็ไม่ได้อยู่ในเกม Apex นะครับตอนนี้คือแบบ unbox ของใหม่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าด้านในมันมีอะไรบ้าง นี่ เปิดอย่างนี้อ่ะ โอเค ด้านในก็มี ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นตัวกันลมนะครับ ตัวกันลมชิ้นที่หนึ่ง โอเค ตัวด้านในก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตัวล็อกไมค์นะครับเป็นน่าจะเป็นตัวล็อกไมค์แบบกันสั่นนะครับ ชิ้นที่2แล้วก็สายนะครับเป็นสายแจ็ค 3.5 แล้วก็ สายตัวนี้นะครับ โอเค เป็นประกันนะครับก็ ประกันของตัว NUBWO นะครับก็กรอกให้เสร็จนะครับ อันนี้เป็นตัวขายึด โต๊ะนะครับ ก็ประกอบตอน กับขาตัวนี้นะครับนี่ไง มันเป็นขาเหล็กนะครับ นี่ โอเคแล้วก็ฟองน้ำมันจะมาแบบบูบี้นะครับทุกคน เขายัดมาแบบโอ้ย แล้วก็พระเอกของเรานะครับผมนี่ พระเอกของเรา เจ้าตัวใหม่ คอนเดนเซอร์ M23 ของ NUBWO นะครับ ก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับก็อยากรีวิวเฉยๆนะครับ ก็แบบ ก็ช่วงใหม่ของช่องเราครับเล่นเกมมันอาจจะน่าเบื่อกันไปนะครับนี่ไง แกะถุงกันดีกว่า แกะยากแกะเย็นเชี่ยตอนนี้คือแบบผมถ่ายอยู่มือนึงแล้วก็ แกะมือนึงอยู่นะครับถ้ามันเกิดสั่นยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับพอ ก็ถ่ายก็จับถ่ายมือนึงครับ โอเคเราก็ได้เจ้าตัวใหม่คอนเดนเซอร์มาครับประมาณนี้ครับ เป็น น่าจะเป็นโลหะนะครับ นี่ไง สีทอง ก็ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับ โอเคงั้นผมขออนุญาตไปประกอบนะครับแล้วก็ ประกอบเสร็จผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมจะไปประกอบกันก่อนนะครับ ราคาก็เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ประมาณ เกือบท้ายคลิปนะครับผมเจอกันตอนประกอบเสร็จครับผมโอเคครับทุกคนก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้าตัวใหม่คอนเดนเซอร์ตัวนี้นะครับตัวนี้ ก็ใช้เวลาประกอบก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับก็มันเป็นแบบนี้ครับนี่ไง นี่ไง นี่ไง มันมีปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับนิดนึงนะครับ ตรงนี้ครับ มันจะขันไม่แน่นครับ ช่วงนี้ครับ ตัวนี้ครับ แล้วตัวนี้ด้วย ช่วงนี้จะขันไม่แน่นอยู่นะครับ โอเค ก็หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ยืดหดได้นะครับ นี่ ก็ยืดหดได้ปกตินะครับ ซ้ายขวาได้ โอเค เราไปฟังเสียงกันดีกว่าครับผม โอเค เจอกันครับผม โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ประกอบกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตามที่เห็นก่อนหน้าคลิปนะครับผม คือตอนนี้ เสียงคือแบบเนี่ยครับ เสียงจากไมค์ M23 ของ NUBWO นะครับ ที่ได้เสียงมาก็จะประมาณนี้นะครับ คือตอนนี้ผมพูดแบบ ใกล้ไมค์นะครับ ใกล้ไมค์มาก คือเสียงมันจะประมาณนี้ คือแบบเสียงมันจะเบา เบาเบาไปมาก เบาเยอะเลยครับ มันต้องใช้ตัว sound card หรือตัวไฟเลี้ยงนะครับ ของเจ้าตัวไมค์แยกออกมาอีกทีหนึ่ง ก็น่าจะไฟมันไม่พอจึงทำให้แบบ เสียงมันน่าจะเบาไปครับทุกคน ผมลองพูดห่างๆไมค์ดูนะ ทุกคนคือแบบตอนนี้คือผมพูดห่างไมค์นะครับ มันจะได้ยินแบบเสียงแผ่วๆมาก โอเค เมื่อกี้ที่ผมพูดไปคือแบบเสียงมันจะน่าจะเบามากเลยนะครับ ถึงแบบ ผมห่างไมค์แค่นิดเดียวเองครับเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวราคาผมจะขึ้นให้บนหน้าจอนะครับ ราคามันเท่าไหร่อะไรยังไง ก็พิจารณาดูนะครับว่าซื้อมาต้องซื้อตัวแยกอีกราคาอย่างงู้นอย่างนี้ ก็พิจารณากันเอาเองนะครับ เสียงก็คือมันตัดเสียงรอบนอกได้ดีมากครับผม ก็แบบ มันก็ตามคุณภาพของไมค์นะครับ ราคานี้ก็แบบ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองไปเล่นเกมลอง พูดให้ดูสักตาหนึ่งนะครับ ว่ามันแบบเป็นยังไงอะไรยังไงเผื่อคนอื่นตัดสินใจได้ในการซื้ออะไรยังไงอีกครับผม เจอกันในเกมครับผม โอเค ตอนนี้คือเราก็ได้อยู่ในเกมมาแล้วนะครับ โอเคทุกคน ก็อยู่กับคุณจ้ำอีกแล้วนะครับผม ก็เสียงเป็นยังไงก็
สวัสดี
เสียงเป็นยังไงก็ทุกคนฟังเอาแล้วกันครับผม ว่าคุณภาพเสียงมันเป็นยังไงตอนเล่นอย่างงู้นอย่างนี้ เอาดิ เอาดิ ก็มันจะประมาณนี้นะครับ เกมนี้คือผมมาลองเล่นเฉยๆนะครับ ไม่ได้เล่นแบบจริงจังอะไรนะครับ ใช่ไหมใช่ไหมเพื่อนใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมชื่อ
ไม่จริงจัง
ใช่ไหมเพื่อน
ไม่มีคำว่าไม่จริงจัง
<laughs> เทสไมค์กันก่อนทุกคน
ทดสอบทดสอบ
ไม่ได้อ้างนะครับ ก็ผมแบบมาเทสไมค์ก่อนนะ
ราคาผมนะว่านี้ฮะยังไง
ก็ราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ ก็ทุกคนสามารถจับต้องได้นะครับ ราคาก็ผมก็ขึ้นให้แล้วนะครับผม โอเค นี่คือผมที่เสียงมันออกจากแบบดังๆหน่อยก็ผมพูดจ่อไมค์นะครับ ตอนนี้แบบปากผมจ่อไมค์อยู่นะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับผมก็เกิดอุบัติเหตุนิดนึงครับผม โดนงูกัดครับ เกือบตายทุกคนเชี่ยแม่งแบบ ประสบการณ์ชีวิตเนี่ย
โคตรตอแหลเลยเนี่ย
<laughs> เชี่ยโดนงูกัด ปะบวกดีกว่า โอเคทุกคน เกมนี้ก็บอกแล้วไม่ได้มาจริงจังอะไรนะครับแบบ มาเล่นเทสไมค์ครับผม โอเคว่า
อุ้ยแม่นจังวะโปรปะเนี่ย
อยู่ไหนวะ เฮ้ย
โปรปะเนี่ย
มันยิงจากไหนอะ
จากในบ้าน
โปอะ
ไม่รู้
โอเคทุกคน ตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็น โปหรืออะไรนะครับ
เฮ้ยมีคนมา
อุ้ย
แม่นไหม
เออแม่นดิ พอแตกแล้ว
เข้ามา
โอเคทุกคน ก็ ลองฟังดูนะครับ
ออกมาดิ
มีคนสไลด์มา ก็ตอนนี้
เออ อุ้ย
ขาดไปเดียว
โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหสามตัว
โอ้ โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับผมเจอกัน part หน้าผมจะ cast เกมแบบเต็มตัวแล้วนะครับจะเล่นแบบหลายๆเกมนะครับผมเจอกันนะผมสวัสดีครับ